สวัสดีฮะ วันนี้เราจะมาสอนนัก ทำให้ตัวละครแบบอมสีนะคะ เราเห็นคนมาเม้นบอกว่า สอนหน่อยทำยังไงให้ตัวละครอมสี นะคะได้เดี๋ยวเราจะทำนะคะ คือ ทำไมถึง เราไม่ค่อยลงคลิป เพราะว่า มีงานค้างเราติด ก็ไม่ว่างเราขี้เกียจ คือ แบบนี้สาเหตุแบบนี้เลยนะคะ เราก็ต้องขอโทษจริงๆค่ะ มา ตัวละครนะคะ ตัวละครนี้เป็นอมสีค่ะ แล้วกด Order นะคะจะเป็นกด F จะได้ ดู กด Check Leader Tint Color นะคะ แล้วกด จะมีสีกันให้อมสีเคๆเราจะเอาสีชมพู สีชมพูแบบอมสี สีม่วงอมสีจะไปเอา เสร็จแล้วเอาสีฟ้านะคะ แบบอมสี ใช่ ง่ายๆนะคะ ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ วันนี้ แค่นี้ ลาก่อนนะคะ